เมื่อหลานบอกว่าอยากกินน้ำเปล่าอยากกินน้ำเปล่า ตานิดก็เลยจะทำไม้สาว ไว้ต่อยบักพร้าวให้หลาน เสี้ยนนะ เสี้ยนตำนะ เสี้ยนตำ ต่อยบักพร้าวค่ะ คุณแม่บ้านก็กำลังตากผ้า โอ้สั่นสะเทือนเชียว
มาใกล้ตานะ
ซูมหน่อยไม่ได้ อุ้ยมีแอบยิ้ม ดูว่าเขาถ่ายแอบยิ้มด้วยอุ้ยรีบบังรีบบังผ้ารีบบังผ้าใหญ่เลย ไม่ให้เห็นหน้าใหญ่เลย ทดสอบกันว่ามันนี่ไหม แกเอาไว้กินนั่งเลย
เบิดแต่
กินน้ำเปล่าเดี๋ยวพี่ดินกินน้ำเปล่า
โอเคเอาไปโอเคน้ำบานวะ
อร่อยไหมน้ำเปล่าอ่ะ
อันนี้คือจีอ่อนอยู่เนี่ย น้ำเปล่าน้ำเปล่า น้ำเปล่า
น้ำเปล่าอร่อยน้ำเปล่าอร่อยกินใหญ่เลย <laughs> อยากหัวเด้
อย่างของมึงด้วยมึงมากัดด้วยมึง เห็นมีจะอ่อนอยู่ น้องนี่น้องลีตื่นแล้ว
อันนี้ตัดผมใหม่สดๆร้อนๆเมื่อกี้นะคะ <laughs> หลังจากที่ผมไม่เท่ากัน นี่เห็นไหมยังไม่ได้อาบน้ำเลยเพิ่งตื่น ผมยังมีอยู่เลยใช่ไหมพี่ลี พี่ลีนี่หน้าเขาเวลานอนกับเวลา แนวตั้งกับแนวนอนจะไม่เหมือนกันนะคะ แนวตั้งก็จะเหมือนคนหน้าบูดๆหน่อยนะคะ <laughs> ดูสิคะ ถ้าแนวนอนก็จะเหมือนพี่ชายหน่อยแกเป็นหน้าบานๆนี่ดูสิคะหน้าเครียดตลอดเวลาเห็นไหมคะ <laughs> <laughs> เลย แม่แซวอ่ะแม่แซวพี่ลีอ่ะเลย อันนี้ก็ กิน
น้ำได้
อยากกินลำไยอีกเหรอ อยากกินทุกอย่าง นี่ก็บอกตาว่าอยากกินน้ำพร้าวตาถึงไป สอยมะพร้าวให้นะคะนี่อยากกินลำไยอยู่แล้ว โอ้ พอละมั้งถึกเจ้าของ
ไปเลย
แหม อะไรนี่พอรู้ว่าเอากล้องมารีบเอาหลานขึ้นมาบังหน้าตัวเองเลยนะ รีบเอาหลานขึ้นมาบังหน้าตัวเองนะรู้นะ
ลี ลีโอ
เล่นดินเล่นทราย
เอารองเท้าผมมาใส่ล่ะ
ไม่เครียดค่ะ ตอนนี้ก็จะทำการอันนี้เรา สูบน้ำมาใส่ สระเราเต็มแล้วนะคะ
จมน้ำ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเลี้ยงปลาค่ะลึกมากนะคะทุกคน
น้ำแม่น้ำแม่น้ำแม่น้ำ
3 เมตรนะคะ
แม่น้ำ
3 เมตรมัน3 เมตรจริงหรือเปล่าไม่รู้มันดูใหญ่มากเลยนะคะอันนี้ ตอนนี้ก็มาทำรั้วจะทำรั้วนะคะไม่ให้เด็กมาเล่นน้ำเนาะกลัวเด็กจมน้ำเพราะมันลึกมากจริงๆ โหติดแล้วติดแล้วโห นี่นะคะบรรยากาศยามเย็นของเรา โอ้ รดน้ำได้แล้ว รดน้ำต้นไม้ได้แล้ว นู่น ตอนนี้ก็ไปซื้อมะม่วงมาปลูกค่ะ